สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Julie กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาถัก ที่รัดผมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ไหมสีน้ำเงินนะคะนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเข็มเบอร์หนึ่งจุด ประมาณ หนึ่งจุดสี่ มั้งคะ แล้วก็ ไหมสีน้ำเงิน แล้วก็ไหมสีขาวนะคะ แล้วก็หนังยางรัดผมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะให้ผูกไหม สีน้ำเงิน ผูกติดกับ ยางรัดผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นแรกกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะให้ใช้ หัวเข็มถักนะคะ แบบนี้นะคะ ดันไหมขึ้นมา หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ขึ้นมาเหนือ แล้วก็ พันไหมลอดผ่านหนึ่งครั้ง ถัดมาเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงไหมลอดผ่านขึ้นมาแบบนี้ได้สองเส้น แล้วก็ ม้วนไหมดึงลอดผ่านทั้งสองเส้นนะคะ ทำแพทเทิร์น เหมือนเดิมนะคะ แบบเดียวกันหมดเลย ในแถวแรกนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ลำดับเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถักแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพื่อความสวยงามนะคะ เมื่อเราถึงตรงข้อตรงนี้นะคะ ให้เรา ถักโซ่แบบนี้นะคะ สองสามโซ่ แต่ที่จริงถ้า ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม่มีข้อต่อแบบนี้นะคะ หนัง ยางรัดผม แต่ว่าอันนี้มีก็ ถักโซ่ข้ามไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเชื่อม กับ ตัวแรกนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่สองนะคะ ให้ถักโซ่ไปประมาณสี่โซ่ด้วยกันนะคะ สอง สาม สี่นะคะ แล้วให้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สองครั้ง ทั้งหมดพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ใช้หัวเข็มสอด ลงช่อง ช่องบนของโซ่ของแถวแรกนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านครั้งละสองเส้นแบบนี้สามครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้สองเส้นในช่องเดียวกันนะคะ ต่อไปให้พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ถักตรงช่องถัดมานะคะ จะเป็นช่องเอ่อของแถวแรกนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มลอดผ่านหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำสลับแถวกันนะคะ ช่อง ช่องแรกเป็นเส้นคู่นะคะ ช่องถัดมาเป็นเส้นเดี่ยว ช่องถัดมาอีก เราก็จะถักเป็นเส้นคู่นะคะ แล้วก็ถักอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็ทำแพทเทิร์นแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนครบแถวนะคะ ค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ช่องแรกคู่ ช่องถัดมาเส้นเดี่ยว แล้วก็ช่องถัดมาก็จะเป็นเส้นคู่นะคะ แล้วก็จะทำสลับเดี่ยว เส้นเดี่ยว เส้นคู่ เส้นเดี่ยว เส้นคู่ไปเรื่อยๆนะคะ พอเสร็จแถวที่สองนะคะ เราก็จะเก็บแถวนะคะ เราก็จะเชื่อมกับแถวแรกนะคะ ตัวบนให้แทงตรงตัวบนช่องโซ่บนเลยนะคะ แล้วก็ดึงไหม อันนี้ก็ตัดออกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ แถวถัดมาเราก็จะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เป็นไหมสีขาวนะคะ เราก็จะดึงไหมสีขาวนะคะ เชื่อมกับไหมสีน้ำเงินตัวสุดท้ายนะคะ เมื่อผูกกันแน่นแล้วนะคะ ให้สอดหัวเข็มลง ลงช่องโซ่ตัวบนสุดของ ไหมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ให้ดึงไหมสีขาวขึ้นมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงไหมสีขาวลอดผ่านนะคะ ถัดมาก็ถักโซ่หนึ่ง หนึ่งโซ่นะคะ ต่อไปสอดหัวเข็มลงช่อง ช่องโซ่ถัดมานะคะ ของไหมสีน้ำเงิน เสร็จแล้วก็ดึงไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ต่อไปก็จะทำเป็นแพทเทิร์นเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง สอดหัวเข็มลงช่องถัดมา ดึงไหมขึ้นมาพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบแถวนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมติดกับตัวแรกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้ยางรัดผมไหมพรมนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับ รับชมนะคะ ท่านไหนสามารถสนใจก็นำไปถักดูได้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ